ที่ทำกับหมอไก่ไปรู้สึกดีขึ้น รู้สึกตาเป็นแบบเรียบ เหมือนธรรมชาติ ค่ะสวัสดีค่ะ ชื่อพี่เล็กค่ะ มาจากวอชิงตันค่ะ ซีแอตเทิลค่ะ อายุตอนนี้นะคะ 46 ค่ะ มีปัญหารอบดวงตาคล้ำอะค่ะ พี่นอนดึกตื่นเช้า เพราะว่าพี่ทำงานเลิกดึก มันก็คือเราพักผ่อนไม่เต็มที่ เวลาไปทำงานเนี่ยบางทีบางครั้ง ร่างกายมันก็แบบอยากจะพักผ่อน ทักบอกทำไมอายุเท่านี้ทำไมขอบตาคล้ำจัง ว่างี้ก็เลยเป็นบอกไม่ทราบเหมือนกันว่าเราเป็นเพราะอะไร ก็เลยเขาเลยบอกว่าสายจะนอนดึกแน่ ที่ทำกับหมอไก่ไปรู้สึกดีขึ้น รู้สึกตาเป็นแบบเรียบ เหมือนธรรมชาติ พูดถึงก็ถ้าใครอยากมาสวยแบบพี่ ดูดีแบบพี่มาที่คลินิกหมอไก่ ทุกอย่างดี perfect หมดออกไปสวยทุกคน <laughs> POSSCLINIC ค่ะ <laughs>